สวัสดีครับ วันนี้ ผมเอารถมาให้ดูหนึ่งคันนะครับ อันนี้เคยลงขายไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่าลูกค้าที่มาดูเนี่ยเขาติเรื่อง เรื่องสีไม่สวยนะครับ ก็เลย ทำสีใหม่นะครับ เน้นดำทั้งคันนะครับ ตัว Honda CB สี่ร้อย ซี ซี Super Four นะครับ แต่งคัสตอมเป็นแนวโอสคู นี่ครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ รถคัสตอมนะครับ รถคัสตอมใหม่ทั้งคันนะครับ ตอนนี้ก็คือสีเสร็จแล้วกำลังประกอบ คือคันนี้ อะไรที่มันเดิมๆมันก็จะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ทำเยอะทำโคตรเยอะนะ บอกไว้เลยเยอะมากอ่ะ แต่แต่ผมไม่ได้ทำเองนะ เพราะว่าซื้อมามันก็แต่งมาแล้ว แต่ว่าผมมาเก็บรายละเอียดแต่ละจุดให้มันดูดูใหม่เฉยๆนะครับ ถ้ารถรุ่นนี้มาทำทรงนี้ เอ่อ งบงบมันจะบานปลายนะครับ ผมก็เลยไม่ทำนะครับ ซื้อมาก็ขายไปดีกว่า แต่ถ้าใครอยากทำก็ได้นะครับ งบก็ต้องมี ไม่ไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นนะครับ ค่าทำ ตอนนี้จะเน้นเก็บรายละเอียดแต่ละจุดนะครับ แต่ผมเน้นทำในงบที่ประหยัดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขายแพงนะครับ ถ้าเน้นแบบเนี้ยบมากๆเนี่ยมันจะราคามันจะโดดนะครับ อันนี้ก็เลยพยายามทำเอง สีก็จะไม่ไม่ได้เนี้ยบเหมือนที่ส่งส่งร้านทำสีทำให้นะครับ แต่ดูดีอ่ะ ดูดีกว่าเดิมเยอะ มีทะเบียนนะครับคันนี้ เป็นสำเนาทะเบียน ใกล้เสร็จแล้ว ปีใหม่ได้เริ่มประกอบต่อ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ ปากซอยนนทบุรีห้าสิบ ถนนสนามบินน้ำนะครับ สนใจก็ลองมาดูได้นะครับ รถสภาพ สภาพดีอ่ะ เครื่องดีแต่งเยอะอ่ะ แต่ยางผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ยางเดิมติดรถมา ไว้เสร็จเดี๋ยวผมถ่ายลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ